นี่ปลาทอดครับผมเข้ากับปลาทอดนะฮะ สุดยอดครับผม สวัสดีครับผม และนี่คือรายการหาปูหาปลามาทำกินครับผมวันนี้ อยู่กับจีโป้กาลามังนะครับผมผมจะทอดปลานะให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะ จะเป็นปลาธรรมชาติครับผมนะไปหามาครับผมซึ่งนี่ผมไปหามาแล้วนะครับผมเพราะว่าฝนตกครับผมข้างนอกนะผมก็เลยไป ให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่าเราไปถ่ายข้างนอกไม่ได้ผมก็เลยต้องถ่ายข้างในเนี่ยนะครับผมนะจริงๆแล้วคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป เข้าป่านะครับผมนะไปหาปูปลาครับผมนะแต่ว่า คลิปนี้ต้องยุติก่อนนะครับผมนะเพราะว่ารอบนี้เราไปไม่ได้ฝนตกครับผมแล้วจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมนะวิถีชีวิตแบบกะเหรี่ยงครับผมนะทอดปลาครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมเดี๋ยวจะให้ดูปลานะ อ่านี่เป็น ปลากระดีครับผมนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมปลากระดีครับผมนะอันนี้ผมไปหามาแล้วนะครับผมนะ
Okay. Yeah.
ดู ทอดปลาให้เพื่อนๆดูนะ โอเค โอเคเพื่อนๆนี่คือเราจะหมักก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วนะอันนี้คือปลาธรรมชาตินะครับผมนะไปหามาครับผมนะ ก็ได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวผมทอดทอดหมดผมกินไม่หมดนะครับผมนะผมก็เลยทอดแค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวดูวิธีครับผมนะเดี๋ยวกล้องไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่นะครับผม นี่เกลือครับผมนะแต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมนะคือว่า นี่พอประมาณนะครับผมนะ โอเคใส่ลงไปอ่ะทีนี้เสร็จแล้วนะครับผมนะแล้วก็จะมาด้วยผงชูรสนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะคนกะเหรี่ยงเนี่ยเขาไม่ชอบกินน้ำปลาหรือน้ำตาลนะครับผมนะ นี่ง่ายๆครับผมนะนี่ผงชูรสเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้จะให้สีสันดูเวลาเราทอดอย่างเงี้ยตอนตอนเราทอดเสร็จเนี่ยตอนสุกมันจะออกสีขาวๆใช่ไหมเราก็เลยเพิ่มสีสันนะครับผมนะเป็นผงขมิ้นครับผมนะคนกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะชอบกินผงขมิ้นครับผมอ่านี่ใส่เข้าไป โรยๆเข้าไปนะครับผมนะนี่โรยๆเข้าไป นี่ สีเหลืองๆนะเดี๋ยวตอนตอนทอดดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผมโอเคเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะคร่าวๆกันแล้วนะครับผมนะ ช้อนไม่ต้องใช้ช้อนนะครับผมนะฮะเราใช้ช้อนคือเราคร่าวๆเนี่ยมันจะไม่ทั่วถึงนะครับผมใช้มือเนี่ยนะ คร่าวๆเข้าไปนะครับผมนี่เดี๋ยวดูให้ดูจัดๆเลยนี่ นี่ นะ จะออกมาเป็นยังไงนี่นะครับผมนะเป็นอย่างนี้นะครับผม เนี่ย เนี่ยนะ อ่าเพราะว่าเวลาเราหมักเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลงกระทะแล้วนะครับผมนะ นี่ ถ้าเป็นตัวตัวอย่างนี้เพื่อนๆผมจะทอดแล้วนะครับผมนี่ใส่น้ำมันก่อนนะนะ โอเคใส่ลงไป
ใส่อย่าใส่เยอะนะครับผมนะใส่พอประมาณนะครับผม อ่าแล้วทีนี้เราก็ต้องตั้งไฟเลยครับผมตั้งไฟก่อน
เดี๋ยวผมลืมบอก ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยผมแอบใส่เสื้อมาเนี่ยนะโอ้โห มันด่าซื้อผมชาเลยครับผมนะวันนี้ผมก็เลยจัดเต็มที่นะครับผมนะเพราะว่ามันไม่อยู่ครับผมนะเพราะว่ามันไม่อยู่เราก็เลยไม่จำเป็นต้องขอมานะเราก็เลยหยิบมาใส่เลยครับผมเพราะว่าฝนตกข้างนอกนะครับผมผมก็เลยไม่มีเสื้อใส่ครับผมผมเสื้อกำลังซักอยู่ครับผมนะ เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าว่ากันนะครับผมนะเดี๋ยวจะให้ดู แล้วนะนี่ตั้งแล้วนะครับผมทอดปลาง่ายๆครับผมนะนี่ พี่น้องลองทำดูได้นะครับผมนะนี่ง่ายๆครับผมแต่ว่าเคล็ดลับกะเหรี่ยงเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆคือเขาจะจะทอดปลาจะทอดหมูจะทอดอะไรเนี่ยคือเขาจะต้องใส่ผงขมิ้นผมก็ไม่เข้าใจนะแต่มันก็สีสันมันก็ดูดีครับผม นี่เดี๋ยวจะทอดแล้วนะครับผมเพื่อนๆเราก็ต้องลงทีละตัวมันจะลงหมดเลย จะลงหมดเลยเปล่าเพื่อนๆมันจะ กระเด็นไหม เดี๋ยวลองตัวหนึ่ง นั่นไงบอกแล้ว นี่ไงนี่ไง
อืม อืมกระเด็นครับผมเพื่อนๆกระเด็นครับผมแต่ว่าเราไม่ต้องใส่ เราไม่ต้องใส่ไข่สดนะ กระเด็นครับผม โอ้ โอเคโอ้ยตอนนี้ครับผมต้องรอแป๊บนึงครับเพื่อนๆรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวท้องสูตรจะออกมาเป็นยังไงครับ
ผมนะ อ่า ดูนะเพื่อนๆ อ้าวนี่เพื่อนๆผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับผม ดูนะฮะ
มันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ว้าว กรอบกรอบนะครับผมเพื่อนๆโอ้ยกระเด็น อืม นี่เราก็ต้องพลิกทีละตัวนะเพื่อนๆเอาพลิกทีเดียวไม่ได้นะครับผม นี่คือจะเอาให้มันกรอบๆนะ ก็ง่ายๆครับผมเพื่อนๆมีปลาก็ทอดปลาอะไรก็ได้ครับผมทอดเข้าไปนะอยากจะกินก็เนาะ สำหรับผมก็คือผมไปหาเองครับผมนะทำเองกินเองครับผมนะ
นี่เพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับผมนะปลาทอดครับผมนะนี่ปลาทอดครับผมนะ ก็ผมกินง่ายๆครับผมนะข้าวเปล่ากับปลาทอดนะครับผมนี่ ข้าวข้าวของผมนะฮะนี่ปลาทอดครับผมนะผมกินข้าวไม่เยอะนะครับผมเพื่อนๆถ้าผมกินหมดนี่ผมก็อิ่มแล้วนะครับผมนะนี่ปลาทอดครับผมข้าวกับปลาทอดนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สุดยอดครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหาปูหาปลามาทำกินด้วยนะครับผมผมขอฝากช่องของผมด้วยนะครับผมนะฮะเจอกับคลิปหน้าบ๊ายบายถ้าอยากจะให้ผมทำอะไรก็คลิปหน้าก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็ผมจะ ทำให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมนะเพื่อมีความสุขนะครับผมนะ